กันมาสมรภูมิสายฝนพลานยาว ที่เราสามารถยึดได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก ไร่ ถือว่ามากที่สุดในการรบครั้งนี้ และจงภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเราเคยรับใช้ชาติ ได้มารักษาแผ่นดินให้ลูกให้หลานเราสืบไป สุดท้ายนี้ก่อนปลดก็ขอให้
ขอฝันใฝ่
โชคดี ปลดไปก็
ใน ฝัน
เป็นคนดีของประเทศชาติ
อันเหลือเชื่อ
จะทำงานอะไรก็ขอให้ สมหวังดังปรารถนาโชคดี
ขอสู้ศึก
Thank you.
ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์รุกโรมโหมกายใจ
อ่ะหนึ่งสองสามพร้อมกันสายฝนสู้อ่ะ อนาคตหนึ่งสองสาม
ขอ
สายฝนสู้
ฝ่า ฟัน
โอเค
พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอยคอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เลรวนภาวะผวังคิดกังขาไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้า